ก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม JuniorG five เหมือนเดิมอยู่กับอยู่กับอุนซือกล้วยนะครับผมก็อยากก็อยากจะบอกว่า คือถ้าเกิดว่าผมทำคลิปน้อยลงกว่าเดิมอ่ะต้องขออภัยเป็นอย่างสูงด้วยอ่า เพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนาะผมจะเริ่มทำงานแบบเต็มที่แบบเต็มสูบมากๆเลยเพราะ ก็เลยแบบอาจจะไม่ได้แบบ ทำคลิปทุกวันแบบนี้บ่อยๆอาจจะแบบว่าพอเวลาแบบเด็กๆปิดเทอมนะผมก็ได้มีเวลาอัดคลิปอยู่เหมือนกันครับผมก็ถ้าคือเมื่อวานเนี้ยคือผมอาจจะจะทำคลิปใช่ไหมแต่ว่า เอ่อเมื่อวานนี้มีเอ่อมีนัดไปซื้อของกินกันอย่างวันนี้ <laughs> ก็เลยแบบ ก็เลยว่าไม่ได้อัดคลิปก็เลยจบเลย ครับผมก็ประมาณนี้เนาะโอเคเราจะมา การแข่งกันครับโอ้เยอะเยอะมากเลยมีเบอร์รี่มีเอ่อของนักเตะแชมเปี้ยนชิพเป็นฟอร์ดเนาะเอ้ยมันไอคนนี้ไม่ใช่เตะในมันมันไม่ใช่นักเตะในแชมเปี้ยนชิพมันมัน ขึ้นมาจากพรีเมียร์ลีกแหละเอ้ยขึ้นมาจากแชมเปี้ยนชิพไปแหละอืมแล้วก็เป็นฟอร์ดนะ ซิตี้ลิเวอร์พูลเกมท้ายคือยูยูปาลีกนะครับผมโอเคไป พร้อมแล้วครับผมก็ลุยครับ ก็ถ้าใครมีอะไรที่แบบ เป็นไหมครับนะเป็น เป็นแบบเรื่องที่น่าสนใจเนาะก็ใครมีเรื่องที่น่าที่น่าสนใจก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยถามได้เลยหรือจะ แสดงความคิดเห็นได้เลยว่าอ่ะควรจะอย่างนี้นะอย่างควรจะอย่างนี้นะอะไรเงี้ยผมก็จะรับหมดเนาะ ไม่มีปัญหาอะไร แล้วผมก็กำลังจะหาวิธีใส่หน้าปกเป็นช่องเอเป็นช่องๆที่เขาทำกันเนาะทำเอเอทำทำอยู่เนาะเออประมาณนั้นนะครับผม จะดูก่อนว่าวันนี้จะได้ทำไหม โอ้โหแพ้บุรีว่ะ คือตอนนี้คือจะหารูปมาอยู่แต่ว่าไม่รู้จะจะได้รูปมาหรือมาหรือเปล่าก็ต้องมาดูกันนะครับ นักเตะเชลซีดาวรุ่งเต็มไปหมดเลยเต็มจริงๆก็ถ้ามีจอมเก่ามันก็มีนะแต่ว่าเขาเอบางทีเขาซื้อแต่แบบดาวรุ่งมา ว่าวันนี้อุซือกล้วยไม่ค่อยดีครับผลงานผลงานพี่แกไม่ค่อยได้ ได้ได้ดีเท่าไหร่เพราะว่ามันเหมือนจะ ฟอร์มน่าจะตกตกไปด้วยอะไรประมาณนี้ น่าจะมีหลายเหตุผลของเจ้าของเจ้าตัวเหมือนกัน ก็เชลซีก็นักเตะของเชลซีก็ตอนนี้ยังไม่แบบ นี่ไงนะ คือ จะพูดไงดีวะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาคิดกันนะ คือแบบอ่าในชุดจริงนะครับซานโชก็นี้ก็ในชุดจริงก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ต่อต่อหรือเปล่าแต่แบบเหมือนเขาจะไม่ต่อเหมือนเหมือนเหมือนเขาไม่อยาก ซื้อเซนซาซาโจขาดแล้วเพราะว่ามันน่าจะมีหลาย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 สาเหตุครับโอ้โหมีโฮเมอร์ ถ้าถ้าเป็นแบบทีมไม่มีผมก็จะไม่ขายนะครับโอเค จะขายในจะขายที่แบบทีมที่มีตานะครับเดี๋ยวจะไปโหลด ที่เอ่อที่บุญมันด้วยนะครับผมจะพยายามโหลดโหลดโหลดมาแล้วกันนะครับ ก็ผลงาน ของอุนซือบางก็เอ้ยอุนซือกล้วยก็ยังไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เลยฤดูกาลที่แล้วอ่าคือชัดเจนว่าพี่แกเอ้ยพี่แกเคยได้อ่า เอฟ เอ ครับมาก่อนเนาะก็เลยแบบ ดูไม่ค่อย ดูดูแบบว่าดูไม่ค่อยแปลกเนาะก็ <coughs> พยายามจะ ทำให้ทีมมันทำคือทำให้ทีมเนี้ยเก่งแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยด้วยนะครับผม เดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวขอดู squad แบบ ข้างซ้ายข้างขวาบางทีมันก็เยอะครับ โอ้ squad เต็มเลย ที่ที่เปลี่ยนเต็มหมดแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคมันมันมันทั้งคนเลยดีกว่า แต่อุนซือกล้วยถ้าอุนซือกล้วยโดนถ้าโดนปลดก็คือจบจบจบ part เลยนะครับ <laughs> คือมัน เอ่อ ก็คือไม่ก็คือ ตอนนี้คือคือมันไม่ไหวจริงๆที่จะ คุมทีมต่อแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม การสะดวกทำคลิปก็น่าจะลำบากขึ้นเหมือนเหมือนเออเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกๆวันนะครับ เพราะว่ามันเนาะการงานผมก็ มันมันเปลี่ยนผันไปไปบ่อยครับ มันเปลี่ยนผันหลายอย่างครับมันมีหลายเหตุการณ์แล้วก็หลายสถานการณ์ด้วยว่า เขาจะ เอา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 ผมไปดึงตรงไหนอยู่ตรงไหนส่วนนี้ส่วนนี้นะครับก็เลยแบบ และการจะและการทำชีวิตอยู่อิสระมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตอนนี้คือมันก็รู้แหละว่ามันเป็นการทำงานเนาะก็นั่นแหละครับความอิสระมันก็ มันก็ทำให้ ฟื้นเยียวฟื้นเยียวยาสำหรับเราเนาะแบบเราทำงานหนักอะไอในไอไอไอหนักมาแต่เราแบบ ไม่ไม่ได้สิ่งที่แบบไอต้องการหรือแบบเราควรจะได้สิ่งที่ต้องการแบบนี้อะไรเงี้ย แต่ผมแต่ผมคิดว่านะเราต้องพูดอะไรครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นสถานการณ์เหมือนกับผมเนาะ ผมแนะนำว่าไม่ต้องไม่เออไม่ต้องพูดอะไรครับเรา อดทนไปเราทำงานไปครับเราไม่ต้องแบบไปซีเรียสอะไรมากครับ คือ ถ้าเราไปซีเรียสมันอ่ะมันก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ใช่มันก็ไม่ดีเลยคือ อย่างนี้มันมีหลายผลเนาะ เดี๋ยวอาจจะมีปัญหากับเจ้านายอย่างเงี้ย ก็นั่นแหละครับผมก็เลยแบบบางทีก็เลยไม่ไม่ได้พูดอะไร คือการที่พูดอะไรที่มัน มันคือไม่ควรพูดก็ไม่ต้องเออไม่ต้องพูดดีกว่าเนาะ ถ้า เว้นแต่ว่าถ้ามันเรื่องที่มันแย่จริงๆก็มันก็มันก็ควรพูดได้อยู่แหละแต่ว่ามันก็ไม่ได้ควรพูดขนาดนั้นเนาะ ผมก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้แนะนำให้อยากพูดหรอกเพราะว่ามันมันไม่ควรที่จะพูด กัน นะครับผมอืม ถ้าก็อุนซือกล้วยก็ผลงานก็ น่าจะตกอยู่เนี่ยหมูเบนฟอร์ดโดนไปแดงสองสองคนนะ โอ้โห นี่โดนนี่เบนฟอร์ดโดนไปแดงสองคนนะโอ้ผลงานเชลซี น่าจะ drop ไปพอพอควรเลยนี่นี่คือเกิดนี่เกิดอะไรนี่คือเกิดอะไรขึ้นครับผม มันเกิดอะไรขึ้นนะครับนี่มันเกิดอะไรขึ้น โอ้ ถ้าเกิดไม่สามารถขึ้นกลับมานี่ มันคือการที่ล้มล้มเหลวพอสมควรเลยครับ แต่ผมเห็นในชีวิตจริงนะแต่ผมในเห็นแต่ผมในเห็นในชีวิตจริงอ่ะเอ่อลิสเจมมันไปเล่น มันไปเล่นกองหองกลางแต่เขาเหมือนแบบ เอ็นเอ็นโซมาริก้าบอกว่าเหมือนแบบเอนโซเล่นเอ้ยไม่ใช่เอนโซดิอ่าใครนะไอ เออลิสเจมันสามารถเล่นมิดมิดเอมิดฟิลด์ดีไอ้นะดีแบบ คุณไปดูเอ่อทุกคนไปดูช็อตไฮไลท์ที่อ่าเชลซีเจอกับแมนยูไหมโอ้โหลิสเจแม่งหมุนแล้วแม่งส่งแล้วก็คูคูเรย่าหมูโคตรโหดครับ <laughs> คือหมูสุดมากเกมคูเกมนั้นคือแมคือแมนยูสู้ไม่ได้เลยโอ้โหนี่คือผมที่เชียร์แมนยูนะโอ้โห เครียดเลยครับ น่าจะสะดุดขาเขาได้มั่ง แบบแบบว่ามั่งไม่น้อยละเออสะดุดสรุปคือสะดุดขาเขาไม่ได้แล้วโอ้โหตกต่ำมาด้วย ตายแล้วครับผมเว้ยเนาะเราก็ ก็ต้องให้กำลังใจทีมต่อต่อไปละตอนนี้แมนยูเหลือแค่ยูปาลีกที่จะไปเนาะ ต้องต้องชนะให้ได้ถ้าชนะแล้ว ทำได้นี่คือเจ๋งมากๆ เพราะว่ารูเบนอามารินนี่คือแบบ เหมือนเน้นยูป้า <laughs> เออสุดยอดเลยครับผม เออโอเคครับผมนักเตะ คือมันก็บางทีเราก็ มันเพราะสาเหตุอะไรวะถึงทีมบางทีแม่งอยู่ดีก็ตกต่ำอย่างเงี้ยเออทั้งที่เราเล่นทีมทีมใหญ่นะแต่มันยังตกต่ำแล้วทีนี้มันก็ มันก็หยุดคิดไม่ได้ว่าเอ๊ะมันเราผิดพลาดตรงไหนวะ คือเรามันผิดพลาดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากรู้อยากรู้ว่าเออมันเป็นยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยอืม อยากรู้สาเหตุว่าตัวเอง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 ทำพลาดตรงไหนโอ้ยลืมแล้วเลย คือแบบว่าอยากรู้ว่าตัวเองทำพลาดตรงไหนว่าอยากเดี๋ยวลองแก้ปัญหาดูไหมอย่างเงี้ย นั่นแหละครับผมก็ นั่นแหละเกมมันเกมแบบเนี้ยมันไม่แน่นอน มันล็อกผลไว้ด้วยบางทีมันล็อกผลแบบ มันล็อกผลม้ามืดไว้ด้วย โอ้พวกนี้มันจะมาต่อค่าเหนื่อยกันกันอย่างเดียวเลยตายแล้ว มา แจ็คสันแจ็คสมหวัง ใครก็แต่งให้แจ็คตัว เดี๋ยวนะอุสโต้ผมไปไหนวะ อ้าวนอนนี้ โอเคเดี๋ยวค่อยงั้นเดี๋ยวค่อยกัน โอ้เกมน่าจะบั๊กหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวลองดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจบคลิปเดี๋ยวไปดูกัน ผมก็งงเลย คือ บางทีนะเราแบบเรา มันมันเคยมีนะครับแบบว่าเราทำงานเต็มที่นะแต่มันไม่ได้ซื้อใจ สำหรับเจ้านายหรือเพื่อนหรือเพื่อนร่วมงานมากแต่แบบโอ้โหบางทีอ่ะบางคนแม่งซื้อใจจัดเลยนะ ซื้อใจแต่ไม่ได้แบบบางทีก็หมด ท้อเลยนะแบบไวๆบางทีก็ท้อมั่งดีก็แบบเศร้ามั่งก็ มันก็เป็นเรื่องเทาไอ้เทาไอ้ธรรมดาแหละอืมผมก็ ไม่ได้ขัดอะไรกับเรื่องนี้อยู่แล้ว แจ็คแจ็ค มิมิโคลัสแจ็คสัน โอ้ ผู้สาวตัวสำรองคนนี้ก็ฮะ เหมือนแบบ เหมือนเอาเขาเหมือนเขาเอาชื่อมามาทับมาทับกัน โอ้โห ทำมาทำไปเพื่ออะไรวะนั่นน่ะ โอ้อันนี้ไม่ขายเพราะว่ามัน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 ไม่ใช่ทีม ที่เราล็อกไว้เนาะเออประมาณนี้เดี๋ยวดิมันจบยังวะ โอเคครับผมจบแล้วจบแล้วอ่ะมาดูตารางกัน อ่านิวคาสเซิลอันดับหนึ่งคริสตัลพาเลซอันดับสองโอ้คือคริสตัลพาเลซนี่เพิ่งเพิ่งได้แชมป์ เอฟ เอ คัพมาล่าสุดนี้นะครับเพิ่งสดๆใหม่ๆเลย <laughs> ผมตื่นมาตกโตแล้วตกใจเหมือนกันอันดับสามคืออะไรวะบีเดอร์โมซิตี้อะไรทุกอย่างเลย ที่สี่คือเอเวอร์ตันที่ห้าคือสเปอร์ที่หกคืออาร์เซนอลที่เจ็ดคือซิตี้ที่สไปคือที่สไปคือที่สุดคือสามทีมครับคือคริสตัลพาเลซแล้วก็ทีมแล้วก็ทีมอันดับสามแล้วก็ที่สี่คือ เอเอฟตันนี่แหละมันมันคือทีมม้ามืดส่วนส่วนเรา <laughs> ส่วนเรากำลังตกชั้น ส่วน เอฟ เอ ครับก็เราก็เรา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 อยู่ว่าเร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 าอ๋อเราตกรอบดีกว่าเราตกรอบด้วยด้วยน้ำมือของเบนฟอร์ดโอเคครับ นะครับผมดาอาร์ซันโบคือเอ็กเคียวซ่านะครับประมาณนี้เนาะแอซิดนี่ประมาณนี้ นะครับผมก็ขอจบคลิปลงเพียงนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็ มาอุดหนุนมาพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับ ก็ขอจบคลิปลงเพียงนี้นะครับผม see you x <laughs> see you again next time goodbye ครับ ไป